ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้เพื่อนก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ Size Channel นะคะ
โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับตอนนี้ก็อยู่ในช่อง Size Channel วันนี้ก็จะมาสอนรับชุดฟรีๆเลยครับผมนั่นก็คือชุดดับเพลิงนั่นเองครับผม ขั้นแรกเลยกดไปที่ปฏิทินนะครับผมแล้วก็กดไปที่ นี่นะครับผมประกาศนั่นเองนี่นะครับผม นี่นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในหน้ากิจกรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมท่านผู้ชม นี่นะครับชมวิดีโอสิทธิ์ขั้นสูงและตอบคำถามนั่นเองครับ แล้วก็กดถัดไปเลยนะครับเพื่อนๆนี่โอ้โห ดูวิดีโอแล้วก็ตอบคำถามเลยนะครับผมมา กดชมวิดีโอกันเลย และแล้วก็จบเป็นที่เรียบร้อยเลยครับผมสำหรับวิดีโอสิทธิ์ขั้นสูง อะไรเนี่ยโอ้คำถามนะครับตัวละครในชุดเกราะสีไหนที่ถือธงสีดำนะครับผมก็ชุดไหนอ่ะ ชุดสีดำละกันนะครับผมมาเราตอบแบบมั่วๆกันเลยนะครับผม <laughs> ตอบแบบมั่วๆกันเลย ระเบิด ธงนะครับผม มาเลยตัวละครเกราะสีแดงพลิก อันนี้ก็ตอบเป็นมั่วๆนะครับผม ผมจะให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะครับว่า ได้ของอะไรบ้างครับ กดไปเลยนะครับผมเพื่อนๆอย่าตามผมนะครับผมกดมั่วๆไปเลยครับเพื่อจะดูของรางวัลที่จะได้นั่นเองครับโอ้โหอะไรเนี่ยโอ้โห UID อ่ะนี่ครับผมเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมที่เรากรอกชื่อในเกมแล้วก็ UID นั่นเองนะครับผมเพื่อนๆก็อย่าลืมมาเล่นกิจกรรมนี้ด้วยนะครับผม ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับมาเราไปกดส่งกันเลยนะครับผมว่าจะได้กี่คะแนนนะครับ ดูคะแนนนั้นโอ้โห4คะแนนนั่นเองโอ้โห เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆได้10คะแนนเนี่ยก็สามารถลุ้นได้ ของ ชุดถาวรเลยนะครับผมชุดดับเพลิงครับผมถาวรเลยนะครับผม จำนวน 1,000 กล่องนั่นเอง 1,000 คนสำหรับผู้ที่ได้คะแนนสูงสุดนั้นก็จะได้ 1,000 กล่องนะครับผมเพื่อนๆโอเคครับผม ผมก็มีข่าวสารเพียงแค่นี้ที่มาบอกเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าจุ๊บๆ